สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ซ่อนหลอนอีก เช่นเคย นะครับ วันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ฟังไปเจาะลึก เรื่องราวสุดหลอนที่เคยสร้างความฮือฮา ในรั้วมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เรื่องราวที่ว่ากันว่า มันเกิดขึ้นจริงในหอพักชายแห่งหนึ่ง และยังคงทิ้งร่องรอยความลี้ลับไว้จนถึงทุกวันนี้ เป็นเรื่องที่เป็นตำนานที่ถูกเล่าขาน กันมาจากปากต่อปาก และบางส่วนก็ถูกแชร์ไปบนแพลตฟอร์มออนไลน์ อย่างเช่นพันทิป เฟซบุ๊ก หรือแม้กระทั่ง TikTok ก็ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้อยู่บ่อยครั้งนะครับ ในวันนี้เราก็จะมาไขปริศนา และนำเสนอเรื่องราวทั้งหมดให้คุณผู้ฟังได้ฟังกัน ในค่ำคืนนี้ครับ เรื่องราวที่ว่านี้นะครับ เป็นเรื่องราวสุดสะพรึงกลัว ที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อนในหอพักชาย ของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นหอพักใน นะครับ ซึ่งก็เป็น ทุกที่นะฮะที่หอพักก็จะมี ห้องหนึ่งเขาก็จะพักหลายคน นะครับ ย้อนกลับมาในเรื่องของเรานี้นะครับ มีนักศึกษาคนหนึ่งชื่อน้องนนท์ นะครับ น้องนนท์เนี่ยก็เป็นนักศึกษาปีหนึ่ง ที่เพิ่งเข้ามาใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย เขาก็เป็นเหมือนกับเด็กหนุ่มทั่วไป เป็นเด็กหนุ่มที่ร่าเริง นะครับคุยเก่ง มีเพื่อนเยอะ และเป็นที่รักของเพื่อนๆและก็อาจารย์ด้วย นะครับซึ่ง ก็เป็น เด็กหนุ่มใน เรื่องนี้ด้วยนะครับ ในคืนหนึ่งนะฮะ น้องนนท์เองเนี่ยนะครับได้ประสบอุบัติเหตุ เสียชีวิตนอกหอพัก นะครับรายละเอียดของการ เสียชีวิตนะฮะก็ เป็นอุบัติเหตุแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะคลุมเครือ ตามที่เขาเล่ากันมานะครับ บ้างก็ บอกว่าถูกรถชน บ้างก็ว่าพลัดตกจากที่สูง แต่ที่แน่ๆคือน้องนนท์ เสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันที นะครับ ข่าวการเสียชีวิตของน้องนนท์เนี่ยนะครับแพร่สะพัดไป ทั่วมหาวิทยาลัยอย่างรวดเร็ว และได้สร้างความตกใจ และเสียใจให้กับเพื่อนๆและอาจารย์เป็นอย่างมาก ซึ่งก็เป็นปกติ ของ มหาวิทยาลัยนะครับที่ถ้ามีนักศึกษาเสียชีวิตนะครับก็จะมีข่าวที่แพร่ กระจายนะครับออกไปอย่างรวดเร็ว อา อาจจะเป็นการเล่าสู่กันฟังจากปากต่อปาก นะครับ แต่เรื่องราวมันไม่ได้จบแค่นั้นนะครับ ความแปลกประหลาดเนี่ยมันเริ่มต้นในคืนวันเดียวกันกับที่น้องนนท์เสียชีวิต แม้ว่าร่างของเขาเนี่ย จะถูกนำส่งโรงพยาบาลไปแล้วนะครับแต่เพื่อนร่วมห้องของน้องนนท์ ซึ่งเราจะขอเรียกว่า บอยและอาร์มก็แล้วกัน นะครับกลับต้องเผชิญกับเหตุการณ์เหนือธรรมชาติที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเจอ นะครับ ซึ่ง ผมเข้าใจว่าสองคนนี้อาจจะ ได้ข่าวลางๆแล้วแหละแต่ว่าอาจจะไม่ยังไม่ได้รับข่าวที่เป็นข่าวยืนยันจริงๆ นะครับ แล้วคืนนั้นนะฮะหลังจากที่ข่าวการจากไปของน้องนนท์ บอยและอาร์ม ก็ต่างอยู่ในอารมณ์ที่ค่อนข้างจะโศกเศร้าอยู่พอสมควร นะครับพวกเขาเองก็ พยายามที่จะข่มตาหลับ นะครับ แต่พอหลับไปได้ไม่นานนะฮะจู่ๆบอย นะครับ ก็เหลือบไปเห็นเงาคนเดินเข้ามาในห้องพัก ซึ่ง บอยเองเนี่ยนะครับเขาก็จำได้ว่าเป็น เงาของน้องนนท์ น้องนนท์เดินเข้ามาอย่างช้าๆ นะครับ แล้วก็ไม่ได้พูดคุยอะไรนะครับกับบอยนะฮะแล้วก็ค่อยๆล้มตัวลงนอนบนเตียงของตัวเองเหมือนกันกับเช่นทุกคืนเป็นปกติ นะครับ แต่บอยเองเนี่ยก็รู้สึกตกใจ แต่ด้วยความเหนื่อยล้าและอาจจะสับสนว่าข่าวการตายของอ่า นนท์เนี่ยนะครับอาจจะยังไม่มีการยืนยันก็เลยไม่ได้คิดอะไร เขา ก็อาจจะคิดว่า นนท์เนี่ยยังไม่ได้เสียชีวิตนะครับก็เลย ไม่ได้ คิดอะไรมากนะครับเขาก็เลย ล้มตัวนอน ต่อนะครับไม่ได้ คุยหรือสอบถามตัวนนท์เอง นะครับ แต่พอเช้าวันรุ่งขึ้นมาเนี่ยนะครับ หลังจาก ที่ตื่นนอนนะครับหลังจากที่บอยตื่นนอน บอยเองก็ไม่ได้รู้สึก สบายใจเท่าไหร่นะครับเขาหันไปมองเตียงของน้องนนท์ และเขาก็ยังพบร่างของน้องนนท์ยังคงนอนหลับอยู่ใต้ผ้าห่ม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับเขาเอง ยังไม่ได้ยินข่าวร้าย ที่ยืนยันการเสียชีวิตของน้องนนท์อย่างเป็นทางการในตอนนั้น นะครับเขาก็เลย คิดว่านนท์เนี่ยไม่ได้เป็นอะไรนะครับแล้วก็นอนอยู่ด้วยกันทั้งคืน ดังนั้นนะครับบอยเองเนี่ยนะครับหลังจากที่ตื่นนอนเสร็จปั๊บนะครับก็มีการ ปลุกน้องนนท์เบาๆ นะฮะแต่ว่า นนท์เองที่นอนอยู่ใต้ผ้าห่มนั้นนะครับก็ ไม่มีการตอบสนองกลับมา ตัวบอยเองนะครับก็พยายามปลุกซ้ำหลายครั้ง แต่ร่างนั้นก็ยัง คงนิ่งสนิทก็คือ เตียงของน้องนนท์เนี่ยนะฮะก็ยังนิ่งสนิทไม่มีการตอบกลับ ทีนี้หลังจากนั้นนะครับไม่นานนักก็ มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นซึ่งก็เป็นเพื่อนข้างๆห้อง ของบอยและอาร์มนะครับและก็น้องนนท์นี่แหละนะครับ โทรมาแจ้งข่าวร้ายอย่างเป็นทางการว่า น้องนนท์เนี่ย ได้เสียชีวิตไปแล้วเมื่อคืน ซึ่งทันทีที่ได้ยินคำนั้น บอยเองเนี่ยก็ถึงกับช็อก เขาก็รีบหันกลับไปดูบนเตียงของน้องนนท์อีกครั้ง และพบว่าเตียงนั้นเนี่ย ว่างเปล่า ไม่มีร่างของนนท์เนี่ยนอนอยู่บนเตียงนั้นอีกแล้ว พอบอยเห็นแบบนั้น บอยก็รีบวิ่งไปปลุกอาร์มที่นอนอยู่อีกเตียงหนึ่ง นะครับซึ่งหอห้องพักในในหอในเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณสี่เตียงด้วยกัน บอยเนี่ยรีบวิ่งไปปลุกอาร์ม และก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้อาร์มฟัง หลังจากอาร์มที่ตื่นขึ้นมานะฮะได้ฟังเรื่องราว จากบอย ตัวอาร์มเองเนี่ยก็รู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว เพราะเมื่อคืนก่อนที่เขาจะหลับไป เขาก็เหมือนเห็นลางๆว่า น้องนนท์เนี่ยเดินเข้ามาในห้องเช่นกันแต่เขาก็ ไม่ได้คิดอะไร นะฮะก็เลย นอนหลับไป เหตุการณ์นี้นะครับได้สร้างความหวาดกลัว ให้กับบอยและอาร์มเป็นอย่างมาก พวกเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เห็นเมื่อคืน หรือที่นอนด้วยกันเมื่อคืนเนี่ยมันคืออะไร นะฮะ หรืออาจจะเป็นวิญญาณของนนท์ ที่ยังไม่รู้ตัวเองว่าเสียชีวิต หรือเป็นเพียงภาพหลอนจากความโศกเศร้า แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไรสิ่งที่เกิดขึ้น จากการตายของนนท์เนี่ยนะครับได้ทิ้งร่องรอยความลี้ลับ ไว้ในห้องพักแห่งนี้แล้ว และเป็นจุดเริ่มต้นของปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่ตามมา หลังจากที่งานศพของน้องนนท์เนี่ยผ่านพ้นไป ห้องพักห้องนั้นก็เริ่มมีเรื่องแปลกๆขึ้น อย่างต่อเนื่อง บอยและอาร์มเนี่ยก็ยังคงพักอยู่ในห้องเดิม ห้องเดียวกัน นะครับ แต่ว่าพวกเขาทั้งสองเนี่ยนะครับก็ได้ยินเสียงประหลาดอยู่บ่อยครั้ง สิ่งแรกที่พวกเขาได้ยินก็คือ อาเสียงเคาะประตูห้อง เสียงเคาะจะดังขึ้นมาอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือตอนกลางคืน บางครั้งก็เคาะเป็นจังหวะ แบบให้ คนรีบมาเปิดประตู แต่เมื่อบอยหรืออาร์ม เดินไปเปิดประตู ก็ไม่พบใครอยู่หน้าห้องเลยแม้แต่คนเดียว ซึ่งพวกเขาสองคนก็พยายามหาคำมาอธิบาย ว่าอาจจะเป็นเสียงของห้องข้างๆ หรือเสียงลม แต่ แน่นอนว่าเสียงเคาะนั้นเนี่ยมันเป็นเสียงเคาะที่ชัดเจน และเป็นเสียงเคาะที่มีจังหวะ เหมือนกันกับมีคนมาเคาะจริงๆ นอกจาก เสียงเคาะประตูแล้วนะครับ พวกเขายังได้ยิน เสียงเดิน ไปมาภายในห้อง ทั้งๆที่ไม่มีใครเดิน นะครับ บางครั้งเป็นเสียงฝีเท้าเบาๆเดินจากหน้าประตู ไปที่เตียงของน้องนนท์ที่ ยังว่างเปล่า นะครับ หรือเดินไปที่โต๊ะหนังสือ นะฮะ บางทีก็ได้ยินเสียงเหมือนคนมี การ จัดของ หรือ ย้ายของอยู่ในห้องด้วยซ้ำ นะครับ เสียงเหล่านี้ ทำให้พวกเขาสองคนเนี่ย นอนไม่ค่อยหลับ แล้วก็หวาดระแวง เหมือนรู้สึกเหมือนมีใครบางคน อยู่ในห้องตลอดเวลา แต่ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ภายในห้องเนี่ยเริ่มมีเรื่องแปลก เพิ่มเติมขึ้นมา อีกอย่างก็คือ สิ่งของที่อยู่ในห้องเนี่ย บางทีก็เริ่มเคลื่อนที่เองครับ บางครั้งบอยเนี่ยวางแก้วน้ำไว้บนโต๊ะ พอกลับมาอีกทีแก้วน้ำก็ไปอยู่อีกที่หนึ่ง หรือหนังสือที่วางไว้บนโต๊ะ ก็ ตกไปอยู่ที่พื้นทั้งๆที่หนังสือเล่มนั้นมันเป็นเล่มที่ค่อนข้าง หนาอยู่พอสมควร ถ้าจะบอกว่า มีลมพัดเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยาก หรือจะบอกว่า มีใครไปแตะทำให้หนังสือมันตก ก็ เป็นเรื่องที่ยากเพราะว่าเขาอยู่กับบอย บอยกับอาร์มเนี่ยอยู่ด้วยกันสองคน นะครับ และที่น่าตกใจไปมากกว่านั้น นะครับบางครั้งพวกเขาก็วาง ข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัว ไว้อย่างเช่นแปรงสีฟันหรือหวี แต่พอจะใช้เนี่ยเวลาเข้าห้องน้ำกลับหาไม่เจอ ต้องเดินหากันทั่วห้อง และสุดท้ายก็มักจะเจออยู่ในตำแหน่งที่ไม่น่า จะเป็นไปได้ และไม่คิดว่าจะเจอนั่นเอง ปรากฏการณ์เหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นบ่อยเรื่อยๆ จนบอยและอาร์มเริ่มทนไม่ไหว พวกเขาเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนๆฟัง แต่ส่วนใหญ่ก็ มักจะไม่มีใครเชื่อ นะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขาอาจจะเครียดและคิดไปเองหลังจากเพื่อนที่ได้ฟังเรื่องที่เขาเล่าให้เพื่อนฟังนะครับ แต่สำหรับบอยและอาร์มแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นมันชัดเจน มากกว่าที่จะเป็นเรื่อง มโนหรือคิดไปเอง พวกเขาสองคนเนี่ยนะครับเริ่มที่จะปรึกษาเพื่อนสนิทที่อยู่หอพัก เดียวกัน บางคนก็แนะนำให้ลองไปทำบุญให้กับนนท์ หรือบางคนก็บอกว่าให้ลองย้ายห้องดู ความหวาดกลัวเนี่ย เริ่มกัดกินใจของพวกเขาสองคน พวกเขาทนไม่ได้กับการที่จะต้องใช้ชีวิต ร่วมกันกับสิ่งที่มองไม่เห็น บางคืนพวกเขาต้องไปขอนอนค้างห้องเพื่อน เพราะด้วยความกลัว หรือบางครั้ง ก็ต้องไปนอนบ้านที่ต่างจังหวัดเพื่อหนีจากความหลอนนี้ แต่เมื่อกลับมาที่ห้องนะครับก็เกิดเหตุการณ์ เช่นเดิมนะฮะอย่างเช่นข้าวของเคลื่อนที่เอง นะฮะหรือข้าวของ เครื่องใช้ส่วนตัวเนี่ยนะครับมันมีการหายไป ซึ่งมันก็เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก จนพวกเขาเองเนี่ย รู้สึกว่า มัน อยู่ลำบากมากขึ้นเลยทีเดียวนะครับ เมื่อเหตุการณ์แปลกๆเนี่ยนะครับยังคงดำเนินการต่อไป และทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ บอยและอาร์มก็ ตัดสินใจ แจ้งเรื่องนี้กับ ทางฝ่ายกิจการนักศึกษาของมหาวิทยาลัย พวกเขาเองก็เล่าเรื่องทั้งหมด ที่เกิดขึ้นอย่างละเอียด พร้อมทั้งขอเปลี่ยนห้องพัก ในตอนแรกเนี่ยนะครับทางมหาวิทยาลัยอาจจะยังไม่เชื่อเรื่องนี้ทั้งหมด แต่เมื่อมีนักศึกษาหลายคน ยืนยันถึงความผิดปกติในห้องนั้น ประกอบกับความไม่สบายใจของ นักศึกษาสองคนนี้ก็คือบอยและอาร์มเนี่ยนะครับ ทำให้ทางมหาวิทยาลัย ตัดสินใจใช้มาตรการบางอย่าง เพื่อแก้ไขปัญหานี้ และสิ่งที่ทางมหาวิทยาลัยตัดสินใจทำก็คือ การเปลี่ยนหมายเลขห้องครับ คุณผู้ฟังหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องเปลี่ยนหมายเลขห้อง แล้วก็การเปลี่ยนหมายเลขห้องมันมีความหมายอะไร ว่ากันว่าในทางจิตวิทยาเนี่ยนะครับการ เปลี่ยนหมายเลขห้อง อาจจะให้ผู้พักอาศัยเนี่ย รู้สึกสบายใจขึ้น เหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่ นะครับลืมเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้น ห้องที่มีเลขเดิม ที่มีความทรงจำอันเลวร้าย เมื่อเปลี่ยนเป็นเลขที่ใหม่แล้วก็อาจจะช่วยให้จิตใจของผู้ที่พักอาศัยเนี่ย รู้สึกปลอดโปร่งขึ้นและลดความกลัวลง ซึ่งบางทีมันก็อาจจะใช้ได้ผล แต่บางทีมันก็ ใช้ไม่ได้ผล นะครับ แต่ในทางความเชื่อนะครับการเปลี่ยนเลขที่ห้องหรือ เลขที่บ้าน มีความเชื่อที่ ว่าเป็นการตัดขาด หรือการซ่อน จากสิ่งที่มองไม่เห็นครับ บางคนเชื่อว่าเป็นการเปลี่ยนเพื่อให้วิญญาณที่ยังวนเวียนอยู่ในห้องนั้นจำห้องไม่ได้ หรือหาห้องไม่เจอ เหมือนเป็นการลบพิกัด ของวิญญาณนั้นออกไปจากสถานที่เดิม อันนี้คือความเชื่อ นะครับ และก็เรื่องของจิตวิทยา ในการเปลี่ยนหมายเลขห้อง ทีนี้ หลังจากที่มหาวิทยาลัยเนี่ย ได้ดำเนินการเปลี่ยนหมายเลขห้องนั้นอย่างเป็นทางการแล้ว ความแปลกประหลาดที่เคยเกิดขึ้นในห้องนั้น ก็ค่อยๆลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดครับ เสียงเคาะประตูก็หายไป เสียงเดินก็ไม่ได้ยินอีกต่อไป และ สิ่งของ ที่เคยถูกเคลื่อนที่เอง ก็ไม่เคลื่อนที่เองอีกแล้ว ดูเหมือนว่าการเปลี่ยนหมายเลขห้องเนี่ยจะประสบผลสำเร็จและก็ได้ผล นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลทางจิตวิทยาเองหรือเหตุผลทางความเชื่อก็ตาม นะครับ หลังจากนั้นห้องพักห้องนั้นก็กลับมาเป็นปกติอีกครั้ง ผู้พักอาศัยคนใหม่ ก็ไม่เคยประสบ เหตุการณ์แปลกๆเหมือนกันกับบอยและอาร์มอีกเลย ทำให้เรื่องราวของห้องผีสิงในหอพักชายม.อุบล กลายเป็นเรื่อง เพียงตำนานที่ถูกเล่าขานกัน มาจากปากต่อปาก นะครับและเป็นเครื่องเตือนใจให้ทุกคนระมัดระวังในการใช้ชีวิตและไม่ประมาท เรื่องราวของหอพักชายม.อุบลนี้ ถือว่าเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจ ในการทำความเข้าใจปรากฏการณ์ที่ เหนือธรรมชาติ และส่งผลกระทบต่อจิตใจมนุษย์ เราลองมาวิเคราะห์ในมุมต่างๆกันนะครับว่า ประเด็นแรกคือเรื่องของภาพหลอน ซึ่งที่เพื่อนเห็นน้องนนท์ มาที่ห้องเนี่ย มันมีความเป็นไปได้ไหมว่าเพื่อนอาจจะแค่เข้าใจผิด หรืออยู่ในภาวะตกใจ และเสียใจอย่างรุนแรง ในสถานการณ์ที่เพื่อนสนิทหรือคนรู้จักประสบอุบัติเหตุร้าย จิตใจอาจจะได้รับผลกระทบและก็ทำให้เกิดภาพหลอน หรืออาจจะเป็นความทรงจำที่บิดเบือนได้ อย่างที่เราเห็นในหลายๆกรณีที่ คนต้องเผชิญกับความสูญเสียนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าสนใจคือ มันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นมาตามหลังจากนั้น ทั้งเสียงเคาะ เสียงเดิน และก็สิ่งของเคลื่อนที่ ถ้าหากเป็นเพียงแค่ภาพหลอนทางจิตใจ สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ไม่น่าที่จะเกิดขึ้นได้ หรือไม่น่าที่จะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและยาวนานขนาดนี้ ในส่วนมุมมองของวิทยาศาสตร์ ปรากฏการณ์เหล่านี้บางครั้งก็ถูกเรียกว่า Haunted House Syndrome หรือเขาเรียกว่าปรากฏการณ์บ้านผีสิง ซึ่งก็พยายามอธิบายด้วยหลายปัจจัยทางสิ่งแวดล้อม อย่างเช่นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ผิดปกติ การถ่ายเทของอากาศที่มันไม่ปกติ หรือแม้กระทั่งสารเคมีบางอย่างที่อาจจะส่งผลต่อการรับรู้ของสมอง แต่ก็ยังหาข้อสรุปที่แน่ชัดและเป็นที่ยอมรับในวงกว้างไม่ได้นะครับ ในทางกลับกันความเชื่อเรื่องวิญญาณและพลังงานที่มองไม่เห็นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนาน เรื่องเล่าในหอพักไม่ว่าจะเป็นเรื่องผีหรือเรื่องเล่าต่างๆที่เป็นตำนานที่ถูกพูดคุยหรือถูกเล่าจากรุ่นสู่รุ่นเนี่ยในหลายๆครั้งเรื่องราวเหล่านี้ก็ดูเหมือนกับจะหาคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์มาอธิบายค่อนข้างที่จะยากนะครับ บนแพลตฟอร์มออนไลน์อย่าง พันทิป Facebook หรือ TikTok เรื่องราวลักษณะนี้มักจะได้รับความสนใจอย่างมากครับ ผู้คนเนี่ยเข้ามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของตัวเอง บางคนเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง และแนะนำให้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบางคนที่เสียชีวิตไปนะครับ อาจจะอยู่นอกหอพักหรือในหอพัก บางคนเองก็แนะนำให้เชิญพระ หรือผู้เชี่ยวชาญมาทำพิธีขับไล่นะครับ บางคนก็บอกว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้ในหอพักเก่าๆ ที่มีบุคคลหลายคนหรือนักศึกษาหลายคนมาพักอาศัยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปครับและที่แน่ๆเองเนี่ยนะครับสถานที่เหล่านี้ก็มักจะมีคนเคยเสียชีวิตอยู่นั่นเอง ไม่ว่าคุณผู้ฟังจะเลือกเชื่อในมุมมองไหนนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่เราอยู่ร่วมกับความเชื่อและปรากฏการณ์เหล่านี้อย่างอย่างมีวิจารณญาณ และที่สำคัญคือไม่ประมาทในการใช้ชีวิตนะครับ แล้วก็การให้เกียรติสถานที่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่เราควรจะพิจารณาดูนะครับ เรื่องราวของหอพักชายม.อุบลเนี่ยนะครับเป็นเพียงหนึ่งในเรื่องเล่ามากมาย ที่เกิดขึ้นในรั้วมหาวิทยาลัย ทั่วประเทศไทย ซึ่งมันก็เป็นเครื่องเตือนใจให้เราได้ตระหนักว่า ชีวิตเนี่ยนะครับมันไม่มีความแน่นอน นะครับและบางสิ่งบางอย่างที่เรามองเห็น หรือมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเนี่ย อาจจะยังคงอยู่ และมีปฏิสัมพันธ์กับโลกของเราได้ ไม่ว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น จะเป็นพลังงานลี้ลับ หรือวิญญาณ หรือเป็นเพียงปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่อธิบายได้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่เราได้เรียนรู้ ที่จะอยู่ร่วมกับความไม่รู้ และเคารพต่อสิ่งที่เราไม่เข้าใจและสิ่งที่เรามองไม่เห็น และสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่ชื่นชอบเรื่องราวลี้ลับ เรื่องราวชวนขนหัวลุกแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องซ่อนหลอนของเราเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่ได้พลาดทุกเรื่องราวสยองขวัญ และปริศนาที่รอการไขความจริง สุดท้ายนี้ นะครับก็ขอให้ผู้ฟังทุกท่าน นะครับ หลับฝันดี อย่าลืมสังเกตสิ่งรอบตัวนะครับ บางทีสิ่งที่มองไม่เห็น อาจจะใกล้กว่าที่คุณคิด แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ